อย่าหาทำ ถ้าคุณคิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง A I ตัวแรกโดยไม่เตรียมใจ เพราะสิ่งที่ผมเจอมันน่าขนลุกกว่าที่คิด ตอนกลางวัน เจ้าสปาร์ค หมาหุ่นยนต์รุ่นล่าสุด คือเพื่อนที่แสนรู้ ตาสีฟ้าสดใสคอยเดินตามผมต้อยๆ แต่พอปิดไฟนอน บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที มันชอบลุกไปนั่งจ้องมุมห้องที่ว่างเปล่า จู่ๆ ดวงตาสีฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำราวกับเลือด จ้องเขม็งไปในความมืดมิด ผมพยายามเรียกให้มาหา มันก็ไม่ฟัง แถมเริ่มส่งเสียงขู่ต่ำๆ ทั้งที่ผมมั่นใจว่าไม่เคยโปรแกรมคำสั่งนี้ไว้ มันไม่ได้พัง แต่มันกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างที่ผมไม่เห็น คืนนี้หนักสุด สปาร์คกระโจนไปขวางหน้าระหว่างผมกับมุมมืดนั้น ตาสีแดงสว่างจ้าในความมืด มันแยกเขี้ยวเหล็กใส่ความว่างเปล่าอย่างดุร้าย วินาทีนั้นผมถึงเข้าใจ มันไม่ได้กำลังขัดข้อง แต่มันกำลังปกป้องผมจากภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนั้น ตอนนี้ผมไม่กล้าปิดสวิตช์มันอีกเลย เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า เทคโนโลยีอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่กั้นกลางระหว่างคุณกับสิ่งนั้นที่รออยู่ในความมืด